ตามคนตามงานตามภารกิจการปฏิบัติงานการขับเคลื่อนจังหวัดสระบุรีให้บรรลุเป้าหมายตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อให้พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีอยู่ดีมีความสุขมารับทราบความเคลื่อนไหวกิจกรรมในรอบเดือนมีนาคมที่ผ่านมา นายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนำเงินและสิ่งของพระราชทานไปช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยมอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยที่บ้านเลขที่สองร้อยถนนทวินวัฒนาตำบลแก่งคอยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีและนางวันธนาดำธรรมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสระบุรีและคณะได้นำเงินและสิ่งของไปมอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจเป็นการบรรเทาทุกข์ในการเบื้องต้นด้วย นางอังคณาชิตตติติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเชิญเงินและสิ่งของพระราชทานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ครอบครัวของนายคารมคันธลักษณ์บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ดทับสาม หมู่เก้า ตำบลมวกเหล็ก อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีและครอบครัวนายเล็กแนะนำหมู่ที่สี่ ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีซึ่งบ้านถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งหลัง และเชิญเงินและสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวของนางสาวมารีแย้มเกษรอยู่บ้านเลขที่ สามทับสอง หมู่เก้า ตำบลหนองแซง อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรีซึ่งบ้านประสบอัคคีภัย จังหวัดสระบุรีจัดพิธีวางพานพุ่มถวายเครื่องราชสักการะพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยเนื่องในวันพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยและวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติซึ่งจัดขึ้นเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยและทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการช่างโดยมีนายพลวัฒน์เทียนชัยมงคลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธี นายกิติศักดิ์ธีระวัฒนารองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนื่องในวันท้องถิ่นไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ทรงเริ่มกระจายอำนาจการปกครองให้กับประชาชนในท้องถิ่นได้เข้ามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริงอันเป็นการวางรากฐานที่สำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยโดยมีหัวหน้าส่วนงานราชการผู้บริหารท้องถิ่นข้าราชการพนักงานและลูกจ้างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของจังหวัดสระบุรีเข้าร่วมพิธี นายพลวัฒน์เทียนชัยมงคลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมในการประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในรายการ The Princess มหาจักรีสิรินธรคัพทัวร์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม โดยมีส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมนายพลวัฒน์เทียนชัยมงคลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมในงานแถลงข่าวในการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติเฉลิมพระเกียรติพร้อมกับรับโล่ขอบคุณซึ่งก็มีพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยเป็นประธานในการแถลงข่าวและมอบโล่ขอบคุณณห้องบุหงาโรงแรมโกลเด้นทิวลิปซอฟเฟอรินพระรามเก้ากรุงเทพมหานคร นายแพทย์วชิระเพ็งจันทร์ที่ปรึกษามูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา ณวมินทราชินีและคณะติดตามการดำเนินงานของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา ณวมินทราชินีลำพญากลางอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีและนำตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโดยมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในจังหวัดสระบุรีให้การต้อนรับและสรุปผลการปฏิบัติปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมา เรือนจำจังหวัดสระบุรีจัดอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดสระบุรีเพื่อปฏิบัติงานอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ ซึ่งหลักสูตรการฝึกอบรมนี้เป็นการฝึกอบรมอาสาสมัครสาธารณสุขให้มีความรู้ความเข้าใจเฝ้าระวังคัดกรองสุขภาพเบื้องต้นดูแลช่วยเหลือและถ่ายทอดความรู้เพื่อส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรคตลอดจนการดูแลสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพและสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสมในกลุ่มผู้ต้องขังในเรือนจำได้ จังหวัดสระบุรีเร่งขับเคลื่อนนโยบายและทิศทางกระทรวงสาธารณสุขด้านการส่งเสริมให้จังหวัดสระบุรีเป็นศูนย์กลางของทางการแพทย์และสุขภาพพร้อมกับมีพิธีลงนามความร่วมมือหรือการทำ เอ็ม โอ ยู ขับเคลื่อนนโยบายและทิศทางกระทรวงสาธารณสุขด้านการส่งเสริมให้จังหวัดสระบุรีเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์และสุขภาพสอดรับกับการเป็นเมืองสมุนไพรภูมิปัญญาไทยและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับจังหวัดสระบุรีอีกด้วย วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสระบุรีร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดสระบุรีจัดโครงการอบรมถวายความรู้พระสงฆ์ในโครงการพระบริบาลภิกษุไข้ประจำวัดหนึ่งวัดหนึ่งรูปทั่วไทยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่อเป็นการดูแลปัญหาด้านสุขภาพให้แก่พระสงฆ์ด้วยกันซึ่งพระสงฆ์ที่เข้ารับการอบรมจะมีความรู้ด้านสุขภาพด้านสาธารณสุข และขั้นตอนการปฏิบัติสำหรับการดูแลผู้ป่วยและการประเมินเบื้องต้นหรือการปฐมพยาบาลผู้ที่เกิดอุบัติเหตุได้ พันเอกเพิ่มศักดิ์ขุนโขนรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดการอบรมโครงการคนสระบุรีรักแผ่นดินรุ่นที่ห้าโดยมีส่วนราชการพร้อมพี่น้องประชาชนและแกนนำหมู่บ้านมวลชนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระบุรีเข้าร่วมการอบรมสำหรับโครงการคนสระบุรีรักแผ่นดินได้ดำเนินโครงการโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระบุรีได้มีการจัดอบรมให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ประชาชนในการแก้ไขปัญหาของประเทศการสร้างความรักความสามัคคีปรองดองให้แก่ประชาชนในทุกกลุ่มทุกวัยสร้างความเข้าใจในทางที่ถูกต้องต่อทัศนคติของผู้ไม่หวังดีต่อสถาบันและประเทศชาติ จังหวัดสระบุรีจัดโครงการพัฒนาเครือข่ายหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนมีนางอังคณาชิตติติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดโครงการซึ่งเป็นการดำเนินโครงการส่งเสริมและพัฒนาสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านชุมชนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในระดับพื้นที่ซึ่งก็มีผู้เข้ารับการอบรมเป็นตัวแทนหมู่บ้านชุมชน นายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดแสดงโขนพระราชทานจังหวัดสระบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนหนุมานชาญกำแหงแสดงโดยนักแสดงจากโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงโดยมีนายฝนดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมกับหัวหน้าส่วนงานราชการประชาชนและสื่อมวลชนเข้าร่วมงานแถลงข่าวพร้อมกับเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีและจังหวัดใกล้เคียงร่วมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอันหาชมได้ยากยิ่งในวันที่ แปด และ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปณ ลานด้านหน้าวงเวียนธรรมจักรวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารซึ่งเปิดให้เข้าชมฟรี จังหวัดสระบุรีจัดแถลงข่าวการจัดงานย้อนรอยสงครามโลกครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการจัดงานกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณถนนเลียบสันติสุข ถนนสุดบรรทัด และบริเวณวัดแก่งคอย อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ซึ่งก็มีนายกิติศักดิ์ธีระวัฒนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานในการแถลงข่าวในการจัดงานครั้งนี้เพื่อเป็นการย้อนรำลึกถึงประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของโลก และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และเป็นการประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสระบุรี ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย อำเภอหนองแซงแถลงข่าวการเตรียมจัดงานเทศกาลมะม่วงมันหนองแซง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในระหว่างวันที่ สามสิบ มีนาคม ถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการจัดงานครั้งนี้ก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์ผลผลิตทางการเกษตร โดยเฉพาะมะม่วงมันหนองแซง ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย โดยการจัดงานครั้งนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ เกิดการค้าขายและส่งเสริมการท่องเที่ยว สุดท้ายนายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมกับนางวัฒนาดำธรรมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสระบุรีจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสระบุรีคณะกรรมการเหล่ากาชาดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่พี่น้องประชาชนโดยการนำสิ่งของเครื่องอุปโภคและบริโภคไปมอบให้แก่พี่น้องประชาชนและรับทราบปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรี สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีดำเนินการผลิต